วันนี้จะพามาช่วยลุ้นหน่อยนะครับ เพราะว่าได้รับภารกิจในการเปิดตามล่าแพ็ค Epic Player ของ Liverpool นะครับผม รู้ไหมว่าชวดคืออะไร
ไม่รู้
มันปีมันเป็นปีนักษัตร เออ หรือว่าถ้าชวดในที่นี่หมายถึงว่าชวด ชวด ชวดของอะชวดของดีอะเออ รอบนี้ได้แน่นอนไม่รู้หนึ่งหรือสองตัวแต่ได้แน่นอนอะได้เลยหนึ่งตัวหรือหรืออาจจะเป็นสอง
อุ้ย อุ้ย
อาจจะเป็นชาบี้กับตอเรสมาพร้อมกันมาแล้ว
เย้
สวัสดีครับทุกคนครับ
สวัสดีครับ
ตอนนี้ก็พาลูกชายมาออกช่องด้วยนะครับผมคือเขาก็มีช่องของเขาเองอยู่แล้วล่ะชื่อช่อง bomzaghi4 channel นะครับหลายท่านก็ไปติดตามอยู่แล้วใครยังไม่ได้กดติดตามกดติดตามช่อง bomzaghi4 channel ด้วยนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับวันนี้จะพามาช่วยลุ้นหน่อยนะครับเพราะว่าได้รับภารกิจนะฮะมาจากคุณภูรินนะครับในการเปิดตามล่าแพ็ค Epic Player ของ Liverpool นะครับผมมีอยู่ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย ทองนะครับผมเป้าหมายของเราคือเราต้องได้หมดแหละถ้าจำนวนทองตั้ง หมื่นสองพัน นะต้องเปิดให้ได้อะเออเพราะว่าฟินก็เปิด
ตังเลยเหรอ
ไอ ดี ของตัวเองได้ครบไปแล้วนะครับผมสามตัวใช่ไหม
ก็ประมาณเจ็ดพันกว่าทอง
หมดไปเท่าไหร่ เจ็ดพัน กว่าทองก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่กำลังดีนะไม่มากไม่น้อยนะครับผมเอาดวงของฟินมาหน่อย
อืม นิดนึง
นิดนึงนะครับดูที่ว่าจะเป็นยังไงนะครับผมไปเลยดีกว่าเพื่อไม่การเสียเวลานะจ๊ะไปเลยครั้งแรกก็แตกได้นะจ๊ะไปสิบแรกมา ฮึบ ไม่แน่มันอาจจะเป็นซาร่าอาจจะเป็นฟานได
คิดได้แค่ดี
อาจจะเป็นอาริซอนแต่ยังไม่เคยเหมือนกันนะ
คิดได้
ยังไม่เคยแบบนั้นนะยังไม่เคยแบบว่าเอ่อมีมีมีซาร่ามาพร้อมกับตัว epic อะไรเงี้ย
ไม่เคย อืมสีดาวเรียบร้อย
แต่แต่ถ้าสี่ดาวคือเรียบร้อยสี่ดาวคือชวดใช่ป่ะ
โอกาสยากนะ
ชวดฉลูขานเถาะรู้ไหมว่าชวดคืออะไร
ไม่รู้
มันปีมันเป็นปีนักษัตรชวดฉลูขานเถาะมาลงมาเสหรือว่าถ้าชวดฟังอยู่ปะเนี่ย
ใครวะเนี่ยโคโค อะไร
<laughs> โควาซิตเออหรือว่าถ้าชวดในที่นี่หมายถึงว่าชวดชวด ชวดของอะชวดของดีอะเออสิบแรกไม่แตกครับผมตัวสี่ดาวเพียบ
เปิด เปิดเพลเยอร์เดอะบิ๊กเลย
ไม่มีห้าดาวด้วยเออเขาบอกว่าเปิด Play of the Week ด้วยนะครับเดี๋ยวเราสลับกันแล้วกันนะต้องการโรนัลโด เป้าหมายหลักๆโรนัลโดครับไป
อื
จะแย่งกดจะแย่งกด
ม จุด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 
ตัวเองเปิดไม่ได้โรนัลโด ไอ ดี ตัวเอง
เผื่อเผื่อได้ไง
เปิดไปต้องสอง ไอ ดี สาม ไอ ดี ใช่ป่ะ
ใช่แต่
เปิดไปหกร้อยทองใช่ป่ะหกร้อยทองแล้วเปิดฟรีอีกไม่ได้โรนัลโดเลยนี่สี่ดาวเลยไหม ครั้งแรกผ่านไปครับผม Player of the Week
ครั้ง แรกสี่ดาวครั้งสองอันห้าดาวได้
อืม มากลับมาที่ Liverpool ครับ เปิดสิบที่สอง ผมจะเปิดคนเดียวนะวันนี้ฟินจะมาให้กำลังใจอย่างเดียวใช่ไหม
อืม
ไปนี่ไงรอเผลอ
อะไร
ตอนเ
เฮ้ยไม่เหมือนคราวคราวที่แล้ว
ไม่แน่อาจจะเป็นซาร่าก็ได้ก็ยังมีความหวังอยู่ลิบหลี
นิดนึง
ซาร่าอาริซอน หรือฟันได ต้องเป็นห้าดาวก่อน
เฮ้ย
เออห้าดาวซาร่าอาริซอนฟันไดมาสามตัวนี้ก็มีสุดไอ้ฟันได
ฟาได
อาจจะเป็นตอเลสกับชาบี้ลองโซติดพ่วงมาได้ก็ได้ครับ
เฮ้ย
ไม่แน่ไม่แน่
หลับตาหลับตาหลับตาก่อน
หลับทำไม
ลุ้นลุ้นลุ้นไงลุ้นไงเผื่อได้ อืม
เลเล มาเด้พ่วงมาหน่อยพ่วงมาหน่อยที่ผ่านมายังไม่เคยพ่วงเลยนะ รอบนี้ต้องพ่วงแล้ว
เฮ้ยไม่ได้
นี่ไงพ่วงหมอปลามาหนึ่งตัว เฮ้ย ยังไม่เคยมีอารมณ์ที่แบบว่าเอฟเฟกต์ epic ไม่มาแล้ว แล้วมันพ่วงตัว epic มาด้วยเดี๋ยวพ่อจะดูว่าข้างในเหลือ เหลืออาริซอนนะครับผมกับเหลือซาร่า ถ้าอาริซอนหรือซาร่ามาก็อาจจะพ่วงมาด้วยนะครับผมแต่ก็ยังไม่มานะครับ ไปแล้วก็เดี๋ยวก่อนอาจจะเปิดเองเหรอ
เปล่าแค่แค่ให้กดให้แล้วให้พ่อกดไง
จะเปิดให้เหรอ อ๋อแล้วก็อีกอารมณ์หนึ่งก็คือว่าตั้งแต่พ่อเปิด epic มาเนี่ยนะเปิดมาก็เยอะแล้วเปิดมาก็หลายแพ็คแล้วนะยังไม่เคยมีครั้งไหนที่เปิดได้เอ่อกดสิบได้แล้วมีมาสองตัว อย่าว่าแต่สามตัวเลยสามตัวนี้คือดวงดีสุดๆแล้วนะเปิดสิบครั้งอะแบบมามาสามตัวยังไม่เคย
หุย ดวงหายอะทั้งเดือน
มีมีคนทำได้เหมือนกันแต่พ่อยังไม่เคยอย่าว่าแต่สามตัวเลยสองตัวพ่อยังไม่เคยเลยตั้งแต่มันเปลี่ยนระบบเป็นว่าเปิดได้สิบครั้งเนี่ยพ่อยังไม่เคยเปิดได้สองตัวในครั้งเดียวเลยถ้าจำไม่ผิดนะในช่วงชีวิตเนี่ยเพราะฉะนั้นไป รอที่เผลอครับขอสองตัว
ทำไม
อาจจะมีอาจจะเป็นซาร่ามาแล้วก็เจอหลาด
<laughs> ว่าแล้วว่าแล้ว
มาพอ ไม่แน่อาจจะมาสามตัวก็ได้
โอ้ย
ยังมีโอกาสมาสามตัว เนี่ยไง ดูดูอาจจะมีโอกาสมาสามตัวไม่ใช่แค่หนึ่งนะ ซาร่าเปล่าโอ้โหโชต้าไม่ใช่ละ เปิดไปสามสิบแล้วสิบที่สาม ยังไม่มีวี่แววครับ
เทปเพเยอร์ดิบิ๊กดิพ่อเกลือต้องเปิด
ยังไม่มีวี่แววของ epic หรือว่า big time เลยนะครับผม
เปิดเปิดโดน
สามสิบแล้วนะครับอ่ะเปิดโรนโดอ่ะฟินฟินเปิดให้หน่อยดิโรนโด ขอโรนโดโรนโด ขอโรนโดอย่างเชิงก่อน โรนโดก็ต้องการเหมือนกันนะไม่ได้มาง่ายๆนะโรนโดอ่ะถึงแม้ว่าจะไม่ใช่ epic ก็ตามนะ เก็บไว้ดีต่อใจอยู่แล้วครับ ห้าดาวเออเสื้อเลือดหมูโปรตุเกส เลือดหมูครึ่งเขียวเด้โรนโดมาแล้ว
เป็นไงเป็นไง ได้เฉยอะครับไอ้ตัวเองไม่ได้
เออ
โอ้เจ้า
เปิดให้คนอื่นได้ดีนะจะเปิดให้ตัวเองไม่ได้โรนโด
เออ อย่างนั้นก็ได้เจอละ สาวเป็นตัว
เอาละครับ
แล้วมันได้ไงวะเนี่ย
โรนโดมาแล้วครับพอ player of the week พอแค่นี้ <laughs> โรนโดมาแล้วครับเพราะฉะนั้นดวงเรามาแล้วนะฮะฟินเปิดให้สิบรอบเนี่ย
กลับสู่เรื่องเครียดครับ
ขออีกสิบขอขอสองตัวในในรอบเดียวในครั้งเดียวเฮ้ยหนึ่งเอาไม่เอาหนึ่งครั้งไม่เอา
ไม่
กดสูตรเหรอ
สับสับ
ไฟดับ ซาร่ามาซาร่าแล้วก็พ่วงมาอีกสามตัว
โอ้
เราต้องหวังสูงเข้าไว้ ขอซาร่า หรืออาริซอน
นี่อ่ะบอกสูงจะได้สี่ดาวหวังไว้ก่อน
จบ
ถึงจะไม่ได้
สี่สิบตัวแล้วครับ เปิดสิบไปสี่ครั้งนะฮะเปิดสิบสี่ครั้ง เจ๊ติบเจ๊ติบโจเอลมาติบ ใครเปิดแพ็คแบบนี้นี่คือทำ full team standard ได้เลยนะ full team ลิเวอร์พูลสี่สิบตัวนะครับเปิดสิบไปสี่ครั้งแล้วยังไม่มาที่ว่างคลังสามสิบตัวนะครับ รอบนี้ได้แน่นอนไม่รู้หนึ่งหรือสองตัวแต่ได้แน่นอนอ่ะ ได้เลยหนึ่งตัวหรือหรืออาจจะเป็นสอง
อุ้ย อุ้ย
อาจจะเป็นชาบี้กับตอเลสมาพร้อมกัน
คิดแง่ดีแล้ว
มีความเป็นไปได้
หวังสูง
มีความเป็นไปได้สูง
ถ้าเป็นตอเลสคืออาจจะไม่
ใคร
ตอเลสตอเลสตอเลส
ตอเลสอ่าตอเลสอาจจะมาพร้อมกับชาบี้ลองโซ่ได้เสียงหาย
หวังหวังสูงไว้ก่อน
เอออาจจะมาพร้อมกันสองตัวตั้งแต่มันเปิดได้สิบครั้งนี่พ่อยังไม่เคยเปิดได้สองตัวในการเปิดครั้งเดียวเลยนะเพราะฉะนั้นเปิดซิงให้หน่อยเปิดซิงให้หน่อยมาสองตัว
มาดูดูลุ้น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  ลุ้นลุ้น
สองตัวได้ครับ ให้ได้ยนโฉมหน่อยให้มีความรู้สึกแบบนั้นหน่อยฮึบ
โอ้นี่ไงพร้อมเทน
นี่ไง <laughs> โอ้ยล็อกไปก่อนล็อกไปก่อนไม่เป็นไรได้มาตัวแล้วตอเลสครับเอาละฮะเปิดไปแล้วห้าสิบ
มา
ห้าสิบครั้งนะครับเปิดสิบห้าสิบครั้งนะฮะ
เลื่อนดูก่อนแล้วหาเลขแปดครับ
หืม
หาเลขแปดก่อน
มันมีมันมีอะไรนะมันมีประวัติ
อืมประวัติไหนวะอ้าวทีเผลอก็ไปกันดีกว่า
ไม่ใช่ประวัติมันวันหมดอายุวันหมดอายุ
โอ้
อาจจะเป็นซาร่าเรายังหวังอยู่
ซาร่าไม่ก็
<laughs> อาจจะเป็นซาร่า
ไม่ก็อลิสัน
เออซาร่าหรืออาริซอนนะเราก็ลุ้นว่า
เออห้าดาวก่อนโอ้โหห้าดาวก็ไม่มาแล้ว
จบครับ game over ตึ๊ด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  จอแดนเฮนเดอร์สัน เฮนโดเฮนโดเอาละครับเปิดไปแล้วหกสิบครั้งหกสิบตัวนะครับผม
เกลือเอ้ยไม่เกลือนี่หว่า
ได้มาตัวเดียวได้ตอเลสมาตัวเดียวครับ
แต่ก็ถือว่าไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ครับ
กดค้างไว้บ้างหนึ่ง สอง สามไป ไฟดับ
เฮ้ยเดี๋ยวใช้สูตรอันนี้ดีกว่าที่แบบจะจะใช้สูตรแต่ว่ามันเผลอกดแล้วได้เจอหลาดเดี๋ยวลองก่อน
มันรู้แล้วมันรู้แล้วอย่าไปใช้สูตรเดิมเหมือนกันดิ
เฮ้ย อาจจะได้
สูตรไหนที่ใช้ได้แล้วอย่าไปใช้เหมือนเดิมอ้าว
พ่อแล้ว
ซาร่า
ซาร่า
สิบเอ็ดเบอร์สิบเอ็ด โรเบอร์สัน
ไม่ได้
เป็นแฟนลิเวอร์พูลต้องจำเบอร์นักเตะให้ได้ ใช่ไหม
ไม่ใช่แล้วพ่อจะพ่อจะ
ไม่ใช่จำไม่ได้หรือว่าไม่ได้เป็นแฟนลิเวอร์พูล
ไม่ได้เป็นแฟนลิเวอร์พูล
เฮ้ยไปสารภาพไม่ใช่
พ่อผมน่ะเหรอ
แล้วทำไมอยากได้เจอหลาดอ่ะ
ฮะ
ทำไมอยากได้เจอหลาดอ่ะ
ไม่มันลิเวอร์พูลตอนนี้ไม่ค่อยชอบแต่ในอดีตอะชอบอยู่
อ๋อชอบชอบอดีต
อืม
อืมแต่
แต่ปัจจุบันไม่ค่อยตึงอะไรหรอกเอ้ยเจ็ดศูนย์
อืม ฮะ
อะไร
พูดเรื่องอะไร
พูดเรื่อง การบวกเลข
อ๋ออาร์เจนตินาชนะ เจ็ดศูนย์ ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
อืมโอเค เดี๋ยวนะ
แล้วไป อุ้ยอันแน่
ไม่ไม่ไม่เราไม่พลาดหรอก เราไม่พลาดเรื่องแค่นี้หรอกโอเค เหลือกี่ตัวครับ
เหลืออีกเจ็ดสิบตัวไม่ก็แปดสิบแปดสิบ
แปดสิบตัวฮะยังไม่ถึงครึ่งทางของฟินหมดไปเท่าไหร่เหลือเหลือในแพ็คกี่ตัวเจ็ดสิบกว่า
หกสิบเจ็ดมั้ง
หกสิบกว่า
อืม
ใกล้ใกล้จะถึงจำนวนที่ฟินเปิดละใน ไอ ดี ตัวเองที่ได้ครบสามตัว
ถ้าตอนนี้ได้ใช้วิลลองโซนะ
ไป ไฟดับ
พ่อเกลือ
เบื่อที่ต้องมาลุ้นซาร่าอะไรวะเนี่ย
เอ้ยอาจจะเป็นซาร่า
ซาร่ากับอลิซอน
อลิซอนอลิซอน
ซาร่ากับอลิซอนครับ ห้าดาวมา
เฮ้ย
เออซาร่ากับอลิซอน
เธอดำป่ะ
ซาร่ากับอลิซอนเบอร์สิบเอ็ดเบอร์หนึ่ง
โอ้โหเชลซีอย่างเงี้ยไม่ใช่ละ
ชวดฉลูขานเถาะมาลงมาเสง
ซิวา
เจโก้ตีโก้ซินวา ไป มาแล้วโอ้ยตกใจตกใจ
โอ้โห โอ้อะไรอะไร
เล่นลูกตกใจอ่ะเราลุ้นซาร่าเหมือนเดิมครับ
<laughs> สาลาย
ซาร่าอลิซอนเหมือนเดิม
มังโม
ซาร่าอลิซอนเหมือนเดิมห้าดาวมา
โอ้ หวังหวังสูงไงพ่อหวังสูงเกิน
มี มีกลิ่นตุๆแล้วว่ะฟิน
บ้าจ้ะจบเยอะ
นี่ไงเบอร์หนึ่งแต่ไม่ใช่อลิซอน ตอนนี้ไอ้ มาร์ติเนสมาร์ติเนส ตอนนี้เลยเลยจำนวนที่ฟินเปิดได้ ไอ ดี ตัวเองแล้วใช่ป่ะ
อย่าใช่เหรอ
ตอนนี้มัน เหลือหกสิบตัว
อุ้ยเลยแล้วเลยแล้ว
หกสิบตัวในแพ็คนะครับฟินเปิดจนเหลือหกสิบเก้าตัวป่ะหกสิบเจ็ดหกสิบเจ็ดตัวในแพ็คเปิดได้ครบสามตัวตอนนี้เรามาเหลือหกสิบตัวแล้วนะครับผมแต่ว่าเรายังขาดตั้งสองตัวเนี่ยขอเจอหลาดหน่อยอ้าวผาทีเผลอกดไปแล้วชวนคุยแล้วก็มาเลย
หกสิบเจ็ด เฮ้ ยโอ้อลอนโซ
ถ้าอย่างนี้ไม่ต้องลุ้นเจอหลาดเลยเจอหลาดไม่มา เพราะเจอหลาดมากค่าพลังมากกว่าลองโซ่ครับ แต่ก็ตัวที่สองปลดล็อกมาแล้ว ชาบี้ลองโซ่ครับ มาแล้วสวยๆเบอร์สิบสี่แห่งความหวัง
ทีเผลอก็ได้นะครับ
จำแมวแวววับครับ เดี๋ยวคลิปรีวิวนะฮะจัดให้นะครับ ลงคลิปรีวิวสามตัวรีวิวครบทั้งสามตัวนะฮะเฟอร์นันโด ตอเรสสตีเวนเจอราร์ดแล้วก็ชาบี้อลองโซ่นะครับผมทั้งสามตัวอยู่ในช่องได้เลยไปกดที่เอ่อคลิปในคลิปเมื่อวานได้เลยนะครับผมอ่ะ มา เหลืออีกหนึ่งตัวเท่านั้นเอาอลิซอนมาแล้ว
เอ้า
อลิซอนเฮ้ยเดี๋ยวอลิซอนมันมีค่าพลังมากกว่าอลองโซ่ไม่ใช่เหรอ
ฮะ ทางนั้นเราไม่ต้องลุ้นแหละ
แสดงว่าตรรกะเราผิดดิ
โอ้พ่อคิดผิดไปตลอด
เฮ้ยอ๋อไม่ใช่หรอกมันเป็นเกมเกมภาคเก่ามันเป็นแบบนั้น
แต่พ่อ
logic มันเป็นแบบนั้น
เอามา
เออแต่พ่อ
คิดว่า
เอามาคิดมาในเกมภาคนี้
เพราะพ่อไม่เคยเปิดได้แบบนี้
ใช่พ่อไม่เคยเปิดได้แบบฉากฉากขาวที่เป็นแบบว่าไม่ใช่ฉาก epic แล้วมี epic พ่วงมาเลยอ่ะเพราะฉะนั้นเราเลิกลุ้นเลยต่อไปเนี้ยไม่ต้องลุ้นแล้วว่า
โอ้โหคนดูเขาก็ฝากคิดตาม
เออขออภัยด้วยนะครับใครที่เข้าใจผิดนะแต่ว่าภาคเก่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆเวลาเราเปิดแบบสามครั้งอ่ะ
ไม่ต้องลุ้นซาร่าแล้ว
ภาคเก่ามันเปิดได้เอ่อสามครั้งไอ้ที่เปิดใช้ จี พี เปิดสามครั้งอ่ะเพราะฉะนั้นไม่ใช่แล้วครับถ้าเป็น epic แสดงว่าแบบนี้เนี่ยมันจะโชว์เอฟเฟกต์ของ epic แล้วนะครับ
เพราะว่ามันเท่กว่า
เนี่ยอาริซอนมันมาพร้อมกับอลองโซ่นะทั้งที่อาริซอนมีค่าพลังเริ่มต้นแปดสิบห้ามันไม่ได้มีเอฟเฟกต์ของตัวตัว standard นะครับเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องไปลุ้นซาร่าเลยนะมันต้องเห็นของจริงแบบนี้ถึงจะฟันธงได้นะครับผมใช่ปะ ถ้าเรายังไม่เห็นอ้าวทีเผลอ
โอ้โห
เผลอไม่จริงฮะจอดับเลย
ที่เผืออะไรอะครับไม่ได้เลยอะ ซาร่าจุงมา
งานงอกแล้วฟิน เลย
no no no
งานงอกแล้วว่ะตัวสำคัญที่สุดในแพ็คเจอหลาดยังไม่มา และทองเราใกล้หมดแล้วด้วยเฮ้ย
ทำไม อ๋อพ่อเปิดไงมาเดี๋ยวเปิดมัน
ลุยส์ดิอาส เหลือ สองพันแปดร้อย ครับ นักเตะในแพ็คเหลือ สี่สิบ ตัว ใกล้หมดแล้ว
มีทองเท่าไหร่อ่ะสองพัน
สองพันแปดร้อย
ยี่แปดยี่แปดครั้งเหรออุ้ยโอกาส
ไม่ไม่ใช่ยี่สิบแปดสิเราเราเปิด เก้าร้อย เก้าร้อย พันแปดร้อย เราเปิดได้สิบอีกสามครั้งอ่ะเพราะเปิดครั้งละเก้าร้อย สิบตัว ถูกไหม
อืม
อ่ะเปิดให้หน่อยนี่ ปิดจ็อบ top form
จะปิดตา
มองตรงนี้ดิมองนี้มองแต่หน้าจอคอมอย่ามองโทรศัพท์
<laughs> ก็ไม่โดน ว่า โอ้ได้แล้ว
ปิดจ็อบ top form
โอ้ อาจจะเป็นฟาร่า ไม่
ไม่ต้องลุ้นแล้วซาร่า
ไม่ไม่ต้องลุ้นแล้ว
ไม่ต้องลุ้นแล้ว logic ที่ผ่านมา
รู้ความจริงหมดแล้ว
โอ้โหหลักการที่ผ่านมาไม่ใช่ฮะ ไม่ใช่สิ่งที่เราคิดครับสิ่งที่เราเห็นไม่ใช่สิ่งที่เราคิดครับ
คิดไปเอง คิดไปเอง
เหลือสามสิบตัวในแพ็คอูตายแล้วเกือบล้างตู้แล้วครับ
เจ้าของดี
มันเหลือแค่สามสิบตัวคนเราจะดวงซวยขนาดนี้ใช่เหรอใช่ป่ะมัน
มีโอกาสนะแต่ไม่แต่
มันจะไปมันจะไปล้างตู้ขนาดใช่เหรอปิดจ็อบ
แต่ไม่
top form มาแล้
เย เกือบเหมา
ว ปิดจ็อบ top form
เกือบเหมา
เกือบไปเกือบไป เหลือยี่สิบตัวในแพ็ค ถ้าเราเปิดได้เจอหลาดตั้งแต่แรกอ่ะเราอาจจะลังเลว่าจะไปต่อหรือเปล่าเพราะเจอหลาดคือเป้าหมายเบอร์หนึ่งของผมว่าพ่อว่าทุกคนอ่ะ เนาะเปิดแพ็คลิเวอร์พูลแต่ไม่แน่เนาะบางคนก็อาจจะ
อย่าได้อลอนโซ
อยากได้ตัวอื่นก่อนอะไรเงี้ยอยากได้ตอเรสก่อนอะไรก่อนนะเพราะเจอหลาดอาจจะมีร่างบางคนอาจจะมีร่างทีมชาติอังกฤษอยู่แล้วนะครับผม อ่าแจมแจมครับ epic ทั้งสามตัวนี้ผมรีวิวครบแล้วนะครับหาดูคลิปได้เลยนะฮะแจมแมวแวววับทั้งสามตัวนะครับเรียบร้อยนี่มาพร้อมซาร่าเห็นไหม
โอ้ย
<laughs> เพื่อยืนยันหลักการที่เราคิดมาทั้งที่ผ่านมาไม่ถูก <laughs> เออเอฟเฟกต์จะออก
โอ้แล้วทองเนี่ยจากหมื่นจากหมื่นสองแบบโคตรเท่
เหลือหนึ่งพัน ทองครับก็เหลือในแพ็คอีกยี่สิบตัวนะฮะเปิดญี่ปุ่นดีไหม <laughs>
แสดงว่าเปิดแบบเผลอเผลอกดเปิดแล้วมันได้
นี่ก็เป็น epic เหมือนกันนะมีคนเปิดหรือเปล่าฮะใครเปิดแพ็คญี่ปุ่นนะครับผมหรือว่าใครอยากเห็นรีวิวนักเตะญี่ปุ่นนะฮะคอมเมนต์คุยกันได้นะครับผมเออแต่ถ้าพี่รีวิวคุโบะให้หน่อยพี่รีวิวนาคามูระหรือว่าซาโตะให้หน่อยนะครับ
ไม่มี
ไอรีวิวรีวิวได้แต่ว่าเราไม่ได้เปิดไงถ้ามีคนเปิดแล้วอยากจะให้รีวิวนะฮะทักแชทมาที่เพจ bomzaghi4 ได้นะครับเผื่อมีคนอยากรู้ว่าเก่งหรือเปล่านะครับเพราะบางที เอ ไอ มันโกงนะนักเตะญี่ปุ่นนะลูกมุนมุดมุนม้วนนี่เก่งนะครับอ่าแต่สำหรับภารกิจของเราในวันนี้นะครับผมสำเร็จลุล่วงนะฮะแต่ก็หมดไปเยอะเหมือนกันเกือบล้างตู้
ดูดิ ดูดิ
ยี่สิบนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะฮะใครเกลือใครไม่เกลือใครหวานใครน้ำพริกไปย่างอะไรก็คุยกันได้นะครับผมแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับอย่าลืมไปติดตามช่อง flintzaghi channel ด้วยนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับเราก็เปิดกันแบบนี้สนุกๆตลอดนะครับไปละบ๊ายบายสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
I've changed for the better this time. I thought I would never be fine.